วันทำงานที่น่าเบื่ออีกวัน อ่านหนังสือดีกว่าแฮะมีอะไรอยู่ในนี้เนี่ย
อืม คือ คือ จ๊ะเอ๋
อืม แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
หืม ครั้งก่อนที่ฉันมาร้านนี้มันน่าอยู่มากเลยล่ะแล้วฉันก็
โอ้เธอก็เข้าใจเหรอ ด้วยความร่วมมือบรรยากาศเหงาๆและรอบล้อมด้วยประวัติศาสตร์น่ะสมบูรณ์แบบไปละและในที่นั้นก็เรียบง่ายยิ่งไปกว่า บทบาทในฐานะอุปกรณ์มีแต่คนที่เข้าใจถึงอารมณ์นั่นเท่านั้น
ไม่ใช่แบบนั้น ฉันชอบที่ชื้นและขึ้นราน่ะ
ใหญ่นี่
ร้านนี้เหมาะพอดีเลย
ก่อนที่จะเข้าประวัติไอ้ที่ผมเอามาพาดตะกี้เป็นแค่ fan made นะ เพราะว่าตัวของน้องไม่มีทั้งรูปร่างหรือชื่อเลย เฮ้ย ไปประวัติ โยเซแห่งฝนต้นฤดูร้อน เป็นโยเซที่ปรากฏตัวในนิยายโทโฮโครินโด ร้านโควินโดแห่งตะวันออก ความอยากรู้อยากเห็นของเราบวยเอเชีย ตัวเธอนั้นเป็นคนที่ทำให้รอบร้านของริโนสุเกะถูกฝนใส่ แบบยาวนานสุดๆ แต่ยังไงก็ตามในตอนที่เก้าเธอก็ถูกเรมูไล่ไป โยเซแห่งฝนต้นฤดูร้อน เธอนั้นชอบที่ชื้นและขึ้นรา เพราะอย่างนี้เองทำให้ในนิยายเธอได้มาอยู่ในร้านของโคดินโดเพราะหลังคาขึ้นรานะ พลังของเธอนั้นก็คือการทำให้ฝนตกยาวนานขึ้น เพราะพลังนี้ทำให้รอบร้านของโคดินโดถึงฝนตกหนักอยู่ที่เดียว จริงๆ เอ่อ ตามที่ผมคิดนะ อาจจะเป็นเพราะเธอตั้งใจให้ฝนตกเพิ่มเพราะว่าจะได้ขึ้นราอะไรอย่างเงี้ย ส่วนนิสัยที่ปรากฏในนิยาย ก็ก็ได้บอกไว้ว่าเป็นคนที่แกล้ง แบบเหมือนโยเซปกติเลย เป็นเด็กขี้แกล้ง <laughs> ข้อมูลที่สำคัญ ตัวเธอนั้นไม่มีทั้งรูปร่างหรือว่าชื่อ เพราะเธอปรากฏตัวในแค่นิยายเท่านั้น ทำให้แฟนคลับ คง เข้าถึงยากเลยไม่ได้แบบ ไม่ได้ตั้งชื่อน้องหรือว่าแบบให้น้องปรากฏตัวเพิ่มขึ้นอ่ะนะ โคตรเศร้าเลย ตัวน้องก็น่ามี potential ในการที่แบบ เป็นตัวละครที่คนชอบใน official แท้ๆนะ